สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อยมีหมึกกระต้อยน้องแฟนป้าต๋อยมาจากทองตมเขาเอาหมึกกระตอยมาฝาก แล้วก็ปลาหลังเขียว ป้าต๋อยทำท่าจะล้าง เอาใส่กุบไว้ เอาไว้ต้มหวาน น้องเขยแฟนป้าต๋อยเขาออกได้หมึก ก็เลยได้ปลาหลังเขียวติดมาด้วย แล้วก็หมึกตัวใหญ่หมึกตัวใหญ่คือเขาคัดขาย หมึกกระตอยนี่ก็เอากิน เนี่ยเอามาให้ นี่เนี่ยปลาหลังเขียวนี่แถวภาคกลางเขาจะเรียกว่าปลาอกกะแล้นะ เนี่ยปลาอกกะแล้แต่ถ้าทางสวีเขาจะเรียกว่าปลาหลังเขียว เนี่ยเดี๋ยวป้าต๋อยจะทำปลาหวาน ป้าต๋อยจะทำปลาหวานในปลาหลังเขียวเนี่ย นี่ล้างหมึก ใส่ ที่ไว้แช่ก่อน จะกิน ทุกอย่างไม่ได้เลยป้าต๋อยเนี่ยหมึกนี่ก็แรงนะแต่ว่าไม่หมึกไข่มันก็ไม่แรง ถ้าหมึกไข่ไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวป้าต๋อยล้างหมึกใส่กุบ มีของคาวแมงวันก็มาแล้ว ล้างแช่ไว้ในช่องฟิต ให้มันแข็งให้ขี้มันแข็งแล้วเราค่อยเอาช้อน เอาหางช้อนฟักออกมา มันทำง่าย แต่ถ้าตอนแบบนี้มันทำยากแต่มันขี้มันจะออกดำหมด ใส่ไว้ในช่องฟรีซก่อน ให้ขี้มันแข็ง ทำง่ายหน่อย ตัวใหญ่ก็มี ตัวแค่นี้กำลังกิน แต่ป้าต๋อยชอบนี่แหละชอบตัวเล็กๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยป้าต๋อยชอบหมึกกระตอยเล็กๆเนี่ย <laughs> ตัวละคำ เกือบ2 โลนะเนี่ย ป้าต๋อยกินคนเดียวไม่หมดง่ายหรอก แต่ถ้าแฟนป้าต๋อยอยู่ด้วยกินหมดไวเพราะว่าแฟนป้าต๋อยจะต้มยำกินทุกวัน หมึกกระตอยหมึกกระตอยเคยเห็นกันไหม เนี่ยหมึกลูกหมึกเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าหมึกกระตอย นี่ถ้าว่าไม่กินนะ ถ้าเยอะๆเราตากแดดทำเป็นหมึกกระตอยเค็มก็อร่อย แต่นี่ถ้าป้าต๋อยตากนะ แค่นี้พอแห้งแล้วก็ได้ สัก 3-4 ขีดได้มั้ง พอแห้งแล้วมันจะเบา หมึกกระตอยโอ้ไม่แน่ เดี๋ยวป้าต๋อยกินไม่ทันจะเลือกตัวเล็กๆตากเป็นหมึกกระตอยหมึกเค็ม โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวป้าต๋อยจะทำปลาหลังเขียว ปลาหลังเขียวจะทำปลาหวาน อ้าวทำปลาหลังเขียวกัน ต้องขูดเกล็ดก่อน ขูดเกล็ดตัดหัว ตัดหัวแล้วก็ตัด พุง นี่ทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้วิธี แล่ ทำพันนี้ก่อน ค่อยแล่ทีหลัง แมงวันมากันเชียว ได้กลิ่นของคาวแล้วไม่ได้เลยมากันเชียว โอเค เดี๋ยวมาดูตอนป้าต๋อย แล่แล้วกัน โอเค เพื่อนๆ ป้าต๋อยจะทำใกล้เสร็จละ เหลือไม่กี่ตัวละ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ล้างใส่กรุบ ไว้ทำขั้นตอนต่อไป พอเราจะกินเราก็ เอามาแล่แล่ แล้วก็สับ แล่แล้วก็สับ เสร็จแล้ว พอเราจะกินเราก็เอามาแล่ แล่สองข้าง แล้วก็สับ สับเนื้อให้ละเอียด แต่ถ้าตำปลาหวานก็ แล่เหมือนกัน เอากระดูกออก เอาก้างออก อร่อยเนี่ย ปลาเนี้ย ปลาหลังเขียวเนี่ยทำปลาหวานอร่อย เดี๋ยวป้าต๋อยจะทำให้ ป้าต๋อยจะทำคลิปให้ดู ที่ทำปลาหวาน ปลาอกกะแล้ ป้าต๋อยชอบทำกิน โอ้โห ปลากระโดด ปลากระโดด อันนี้ก็เอาไว้ต้มให้น้องหมา <laughs> มีปลาตัวด้วยนี่ ต้มขยำข้าวให้เขา จะได้ไม่ต้องทิ้งเสียของ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ป้าต๋อยจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำปลาหวานให้ดู